ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมินก็จะมาแนะนำเกมนะคะหนึ่งเกมเนี่ยให้เพื่อนรู้จักกันนะคะ มินก็เคยลงรูปไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มินจะมาเล่นให้ดูนะคะ ก็วิธีเข้านะคะ เข้าไปที่ www ค่ะ touchonline นะคะ .in.th นะคะ พอเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องอาจจะรกนิดนึงนะคะ ก็นี่ค่ะหน้าเว็บนะคะ เราเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยค่ะ เราสามารถล็อกอินเข้ากับ Facebook ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บของเขานะคะ พอเข้าไปอย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ นี่ค่ะ เห็นไหม มีเล่นผ่าน Facebook ได้ด้วยนะคะ มีข้อมูลเกมดาวน์โหลดหรือว่าจะเป็นอื่นๆนะคะ ตอนนี้เขาก็มีประกาศ รายชื่อผู้โชคดีด้วยนะคะ ได้รับเสื้อ นะคะ TOUCH ONLINE นะคะ เหมือนอย่างมิ้นเลยแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปเล่นเกมกันได้นะคะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลือกห้องค่ะ เข้าไปเล่น เกมนะคะ 1 เกม นี่อันนี้นะคะ มิ้นก็เล่นแล้วนะคะ นี่แล้วก็จะหยุด คือหน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเล่นง่ายเราไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ อันนี้คือมินก็สต็อกไว้ก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เน็ตค่อนข้างจะกากนิดนึงนะคะ แล้วก็เลยเนี่ยแหละอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยได้เล่นเกมกันนะคะ ตอนนี้เขาก็มีแจกของมีแจกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่นะคะ www ค่ะ touchonline.in.th นะคะ หรือว่าจะเป็น www.fb.com นะคะ /touchmygame นะคะนี่แหละก็จะเป็นเกมเต้นน่ารักน่ารักนะคะ สนุกทำให้เราเนี่ย เวลาเราเบื่อหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นเกมออนไลน์ได้นะคะงั้นก็มิ้งไปก่อนนะคะ วันนี้มาแนะนำให้เพื่อนเนี่ยได้รู้จักเกมนี้กันแล้วเรามาดูอีกกันอีกทีนะ หน้าของเกมก็จะเป็นแบบนี้ เล่นง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี เครื่องหมายขึ้นลงนะคะ ซ้ายขวานะคะ เล่นง่ายเล่นง่ายนะคะ นี่นี่นี่ หันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ก็ไปแล้วแหละนะคะ มาแนะนำเพื่อนฟังนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นเกมนะ มาเล่นกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เขามีแจกของรางวัลเพียบเลย บ๊ายบาย